สวัสดีครับ พี่ช่างและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับ อันนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ลูกค้าถามถึงกันมามากนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ IP หกสิบห้า Hybrid off grid ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูครับ ครับ หน้าตาภายในก็จะเป็นอย่างนี้ บรรจุภัณฑ์แพ็คมาก็ ค่อนข้างแน่นหนาเลยครับ ถือว่าแน่นหนาเลยโอเค นะครับ สิ่งที่แถมให้มาก็จะมีนะคู่มือ อุปกรณ์เดี๋ยวนี้จะมาอธิบายที่หลังนะครับ
เดี๋ยวเราโฟมลองก็ได้
นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็น ส่วนขนาด ความกว้างนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร และยาวอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ส่วนนะครับความสูง จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ เนี่ยจะมาดูช่วง ช่องเชื่อมต่อต่างๆ อันนี้ก็คือกริดก็คือหรือว่าเรียกง่ายคือการไฟฟ้า เข้า ทางช่องนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นโหลดหรือ เอ ซี output ส่วนอันนี้จะเป็นช่องคอมหรือช่องสื่อสารต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกาว ลงกาวก็คือจุดนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นช่องเชื่อมต่อแบตเตอรี่ อันนี้จะเป็นช่อง พี วี ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สวิตช์ on off นะครับ ก็คือถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บตรงนี้ เครื่องก็จะทำการจ่ายไฟออกทาง เอ ซี output ไปยังโหลดนะ นะครับ ต่อไปเรามาดูสเปค nameplate ข้างเครื่อง นะครับ โมเดลก็จะเป็น เอส อี ไอ ขีด ห้าจุดห้า เค ขีด เอส ครับ ตัวนี้ จะเริ่มทำงานอยู่ที่ ร้อยห้า เอ้ย ร้อยยี่สิบ โวลต์ พี วี ก็คือประมาณถ้าเป็นแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์ก็อยู่ประมาณ สี่ แผง ส่วน โวลต์สูงสุดก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย โวลต์ เนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดอยู่ห้าร้อยโวลต์แล้วก็ รับวัตต์รวมแผงได้ไม่เกิน หกพัน วัตต์ ครับประมาณนี้ส่วนตัวนี้ charger ก็จะเป็น เอ็ม พี พี ที ประมาณร้อยแอมป์ ที่ร้อยแอมป์
ไปดูรูปร่างเขาต่อ
อ่าต่อไปก็ดูรูปร่างเดี๋ยวแพนเดี๋ยวแพนรูปร่าง ให้ดูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ IP หกสิบห้า ก็คือการระบายความร้อนผ่านซิงค์อลูมิเนียมนะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดู นะฮะ ถ้าเรามองจากช่องนี้เราก็จะเห็นว่า ซิงค์ค่อนข้างขนาดใหญ่ซึ่งแน่ๆไม่เป็นปัญหาต่อเรื่องอุณหภูมิแน่ๆเป็นการระบายระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ ยังมีพัดลมช่วยระบายอยู่สองตำแหน่ง ก็จะมีพัดลมระบายอยู่สองตำแหน่ง ส่วนการเชื่อมต่อ การใช้งาน เดี๋ยว part ต่อไปเราก็จะมาเชื่อมต่อให้ดูนะครับ แล้วก็มาถึงอธิบายถึงฟังก์ชัน ลูกเล่นต่างๆของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ให้ได้รับชมกันครับ ส่วนคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ